โอเคค่ะ สวัสดีค่ะป.6 นะคะ ก็เมื่อกี้คลิปแรก ปรากฏว่าที่บ้านครูนะมีฝนตก อยู่ๆก็แบบตกลงมาแรงมากๆเลยทำให้ครูเนี่ยต้องตัด คลิปแบบว่าเป็นเหมือนหนังช่อง7ใช่ไหมทีม โอเค ไม่เป็นหนังช่อง7แล้วนะ เดี๋ยวมาทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เรา ปัดปิดเหม่งปิดเหม่ง เรามาดูดีกว่านะคะว่า เด็กๆเนี่ยจะชอบตอบไม่ได้ เขาบอกว่าใช่แล้วล่ะ ตับเป็นอวัยวะย่อยอาหารที่ใหญ่และหนักที่สุด ตับนะคะ สร้างถุงน้ำดีนะ ตับสร้างถุงน้ำดีนี่คือตับนะคะ เห็นเขียวๆไหมคือถุงน้ำดี เพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง เข้าใจว่าตับเนี่ยสร้างถุงน้ำดี แล้วถุงน้ำดีไปช่วยลำไส้เล็กนะคะ ไปช่วยลำไส้เล็กในการเป็นไงคะ ย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆ ซึ่งลำไส้เล็กมีเอนไซม์อะไรอยู่บ้างคะ มีเอนไซม์อะไมเลสนะ ซึ่งแน่นอนเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ย่อยคาร์โบไฮเดรต สร้างจากไหนคะ สร้างจากตับอ่อน ใครฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็จะเข้าใจ ใครสอบไม่ได้ ครูจะให้สอบใหม่ แก้ตัวใหม่นะคะ เช่น ปัดตกที่ใครอย่างไร ครูบอกแล้วว่าตอนนี้ใครคะแนนนำบ้าง คะแนนนำอยู่เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น วีระเดช ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ชนก ประทุมมาศ ปาริฉัตร ปารดา แถบๆเนี้ยคะแนนค่อนข้างสูง เพราะว่าส่งงานทุกอันนะ ครูมีรางวัลนะ ปานัท ก็ทำได้เยอะเหมือนกันนะคะ ใครอีกอ่ะที่ส่งงานเยอะมากๆเลย เนี่ยแถวๆเนี้ยจะส่งงานครูตลอด แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดี กริศลา นะ ไอเดียก็ทำได้ดีมาก เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นหายไปนะคะ เริ่มเห็นหายไปหลายคน เพราะฉะนั้นต้องกลับมาเรียนนะจ๊ะ นะ ไม่ได้เรียกชื่อใครไม่ต้องบอก เออทำไมไม่มีชื่อหนูงั้นหนูไม่เรียน ไม่ใช่ หนูก็ต้องเข้าเรียนตลอดนะคะ ให้คุณครูเช็คชื่อให้คะแนนอยู่บนๆได้นะจ๊ะ พันนารายก็ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าพันนารายอาจจะ ด้วยความที่บางครั้งเข้าซูมไม่ได้เลย ไม่ได้ฟังครูสอนทั้งหมดเลยตอบไม่ได้ที่ครูให้ตอบนะ เรามาดูตัวอย่างว่า เอ๊ะ คุณครูต่ายเนี่ยจะให้ นะคะ จะให้เล่นเกมแบบไหนนะคะ วันที่ บอกว่าจะสอบ จะขึ้นคำถามมา 14 คำถามแบบนี้เลยนะ แล้วครูก็จะเรียกว่า อ่ะ ปานัท ครูบอกปานัท เรียกมา 1 ตัวเลข ครูก็จะกดที่ตัวเลขหมายเลข 4 ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนทั่วไปชื่อว่าเอนไซม์อะไร ซึ่งปานัทสามารถตอบออกเสียงได้นะคะ ตอบออกเสียงได้ แล้วก็ขีดคะแนนตัวเองไว้ได้ แต่คนอื่นๆที่ไม่ได้เรียกชื่อ วีระเดช พิมพ์ชนก หรือ วุ้นเส้น นินจา ปอย เบียร์ เดน นิวเคลียร์ แชมอะไรไปหมดทุกคนเนี่ย ให้เขียนลงนะคะ ให้เขียนลงในสมุดว่าปานัทเลือกช้อยที่ 4 เขียนไว้ นะเขียนเอาไว้แล้วแชทแล้วส่งมาก่อนครูจะเฉลยนะก่อนจะเฉลยแล้วครูก็จะประกาศในตอนสอบตอนนั้นเลยว่าในข้อนี้ใครตอบถูกและได้คะแนนบ้างยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ใครดูคลิปวิดีโอนี้เหมือนครูเฉลยข้อสอบบางข้อเลยนะคะเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนทั่วไปแน่นอนต้องเอนไซม์เปปซินนะคะครูก็จะบอกว่า เช็คคำตอบ ถูกหรือผิดถ้าถูกโอเค ได้คะแนนแบบนี้นะคะครูก็จะบอกอ่ะต่อไปพิมพ์ชนกเลือกข้อไหนใครที่ครูไม่ได้เรียกชื่อไม่ต้องเปล่งเสียงนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนมีความรู้ที่ค่อนข้างแน่นแล้วตอบออกมาก็คือครูก็จะให้คะแนนคนที่เข้าเรียนนั่นแหละ คนที่พยายามเข้าเรียนอย่างน้อยเพื่อนบอกเขาก็จะได้ 2-3 คะแนนแต่คนที่นอกจากจะเข้าเรียนแล้วอ่านหนังสือเพิ่ม นะคะดูคลิปวิดีโอเพิ่มก็จะได้คะแนนเยอะนี่คือวิธีการเรียนของการสอบของเราในวันจันทร์นะเวลา บ่าย 2ถึงบ่าย 3ป.6 นะคะครูก็บอกแล้วว่าป.6 ไอ้สอนครูจะสอนเยอะมากเพราะเป็นประจำชั้นจะดูแลมากเป็นพิเศษจะเห็นว่าไอ้ บางห้องทำไมไม่ค่อยได้เรียนกับครูบ่อยขนาดป.6 ก็แน่นอนว่า ถ้าป.6 ว่างครูก็จะพยายามเข้าชาร์จตลอดให้ป.6 ของครูมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา active อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะจ๊ะ นะเพราะฉะนั้นต้องเข้าเรียนไม่ว่าจะวิชาใดก็ตามกว่าเราจะเปิดเทอมอีกนานมากเลยนะเอาล่ะ แล้วบอกว่ามีเกมด้วย อันนี้เกมเปิดแผ่นป้ายก่อนวันอังคารจะมีเกมสำหรับชิงรางวัลที่เคยบอกว่าจะให้รางวัล เพราะว่ารอบที่แล้วคนที่ส่งคะแนนมาวีระเดชได้คะแนนเยอะมาก นะแล้วก็พิมพ์ชนกใช่ไหมที่ได้คะแนนตอบคำถามสูสีกันมากๆเลย เดี๋ยวจะเอารางวัลไปให้พร้อมกับใบงานนะคะโอเค เรามาดูกันต่อนะทบทวนกันต่อเขาบอกว่าเนี่ยทิศทางการไหลของอาหารเป็นการไหลอาหารแบบ บีบๆนะคะบีบๆเป็นคลื่นๆแบบนี้นักเรียนขาที่หลอดอาหารมีการ บีบๆเรียกว่าเพอริทันซีดนักเรียนไหนป.6 ออกเสียงใครดูวิดีโออยู่ก็ตามออกเสียงไปเถอะคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเรียนอยู่ไงเพอริทันซีดที่ไหนคะหลอดอาหาร เวลาครูกลืน นักเรียนลองกลืนมันจะเหมือนบีบๆอยู่ตรงนี้นะคะเป็นการย่อยเชิงกลเท่านั้นอ่ะปากย่อยทั้งเชิงกลและเชิงเคมีเชิงเคมีด้วยเอนไซม์อะไมเลสสร้างที่ต่อมน้ำลายนะคะต่อมน้ำลายเรามี3ต่อมนักเรียนสังเกตว่าอ่ะแถวๆนี้ผมเป็นยังไงไม่รู้ช่วงนี้เล่นเกมเยอะ <laughs> นอนดึกนะเจ็บตรงนี้เป็นโควิดหรือเปล่านะคะแถวๆนี้นะคะเขาเรียกว่าทอนซิลนะคะซึ่งดักจับเชื้อโรคถ้านักเรียนนอนไม่พอเป็นยังไงคะ นะก็จะเป็นทอนซิลได้นะต้องทานยาฆ่าเชื้อนะก็จะปวดกลืนน้ำลายจะเจ็บมากๆเลยแต่ตรงนี้เป็นหลอดอาหารเพราะฉะนั้นหลอดอาหารกับหลอดลมไม่เหมือนกันนะครูยังไม่ขึ้นระบบหายใจเลยนะคะกับระบบไหลเวียนเลือดเนี่ย ไตเติ้ลไปบ้างแล้วหมายถึงว่าพูดไปบ้างเล็กน้อยเห็นเด็กๆตอบย่อยอาหารไม่ได้ต้องเรียนย่อยอาหารก่อนพอลงมากระเพาะอาหารนะคะก็จะคลุกเคล้าอาหารแน่นอนเลยที่กระเพาะอาหารมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า เปปซินนะมาดูที่ลำไส้เล็กลำไส้เล็กมีขนๆแบบนี้ด้วย เรียกว่า วิลลัสนะคะวิลลัส โอเคครูอบรมไปด้วยแล้วก็สอนไปด้วยเนี่ยทำหลายอย่างมากเลยครูต่าย โอเคเนาะลำไส้เล็กนี่ค่อนข้างจะขรุขระแล้วก็ดูดซึมอาหาร อวัยวะใดดูดซึมอาหารและย่อยอาหารมากที่สุดตอบให้ได้นะคะ ถูกย่อยแล้วก็ไปดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่อันนี้จะเป็นระบบอื่นแล้วที่ได้ทบทวน ดังนั้นนะคะระบบย่อยอาหารนักเรียนทบทวนมาสักแป๊บหนึ่งแล้วไหนมาดูต่อสิสมมุติมีคนเลือกเบอร์13อวัยวะใดสร้างถุงน้ำดีตอบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ก็บอกแหละถ้าคุณครูถามวีระเดช อะไรวีระเดชตอบเป็นปากเสียงออกมานะคะแต่คนอื่นๆที่ไม่ได้โดนเรียกชื่อตอบใส่สมุดถ่ายแล้วรีบส่งในแชทเพราะถ้าครูเฉลยแล้วครูไม่ให้คะแนน นั่นหมายความว่าคุณฟังจากวีระเดชได้ไหมฟังจากวีระเดชได้แต่ถ้าครูเฉลยแล้วไม่ให้ตัด รวมทั้งหมด14คะแนนในการสอบวันจันทร์นะคะว่าจะได้เท่าไหร่ นะจะได้เท่าไหร่ โอเคนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่นักเรียนนะติดตามชมมาถึงตรงนี้ อย่าลืมนะคะครูจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งปากเอนไซม์อะไมเลสกระเพาะเปปซิน ที่ลำไส้เล็กมีไลเปสอะไมเลสแล้วก็เปปซินด้วยนะคะที่สร้างจากตับอ่อนตับแล้วก็ถุงน้ำดีช่วยย่อยแต่ไม่ใช่อวัยวะที่ย่อยที่มาทำให้อาหารเล็กลงเหมือนแค่สร้างเอนไซม์ตับเนี่ยแค่สร้างถุงน้ำดีแล้วถุงน้ำดีก็มาช่วยย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆนะคะวิตามินนะคะวิตามินเป็นอย่างไรวิตามินมีละลายน้ำกับละลายในไขมันขออีกรอบนึงละลายในไขมัน E เด็ก E เด็กเขียนยังไงเอ่ย บางคนจำไม่ได้นะคะบางคนจำไม่ได้ E เด็กตัว E D A K E เด็กนะคะอันนี้ละลายในไขมันส่วนละลายในน้ำมี B แล้วก็ C นั่นเองนะคะนักเรียนที่ลำไส้เล็กนักเรียนจำช่วยคุณครูนิดนึงมี แบคทีเรียนะคะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งนักเรียนสามารถจดไว้ได้นะคะอันนี้ออกข้อสอบโอเน็ตบ่อยมากเลยนะ ชื่อว่า E. coli คนละอย่างกับ E เด็กนะ แบคทีเรียอีคอยตัวนี้นะคะอยู่ในลำไส้ของเราสร้างวิตามิน B12 แล้วก็วิตามิน K ให้ร่างกายเรา นะคะ จริงๆเป็นแบคทีเรียอยู่ในร่างกายไม่ค่อยดีเนาะอยู่กันแบบภาวะพึ่งพาเขาให้วิตามินเรา แต่เขาก็อาจจะ กินนะคะชื่ออะไรนะเศษอาหารในลำไส้ใหญ่เรานะคะ B12 ช่วยในเรื่องของระบบสมองนะคะ K แข็งช่วยให้เลือดแข็งตัวจำได้อยู่ไหม E วิตามิน E เกี่ยวกับเลือดเนาะใครที่เลือดไม่ค่อยดีกินตับเยอะๆแบบนี้เนาะดีดูก ออกตื่นมาตื่นเช้าๆนะคะมาวิ่งออกกำลังกายไม่เกิน8โมงนะคะแสง UV จะเปลี่ยนนะคะให้เป็นวิตามิน D วิตามิน A ก็สายตา K ก็เลือดแข็งตัวนะ B นี่มีเยอะมาก B1 B2 B3 นะคะ B12 B6 นะคะแล้วก็วิตามิน C ช่วยให้อะไรคะไม่ให้เลือดออกตามไรฟันและแน่ๆเลยตอนนี้คือโควิด -19 ต้องทานวิตามินซีเยอะๆเพราะวิตามินซีช่วยในเรื่องของการเป็นหวัด นะคะถ้าเราแบบว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงใครร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงต้องทานวิตามินซีเยอะๆนะคะอาจจะกินเป็นเม็ดก็ได้หรือแบบอุ้ยคุณครูขาหนูกินส้มตำทุกวันเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของโรคท้องเสียด้วยนะคะอะไรก็กินไปเกินก็ไม่ดีกินน้อยก็ไม่ดีต้องกินให้มันพอดีพอประมาณนะคะร่างกายเราถึงจะแข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับโควิด -19 ได้และไม่รู้ว่าจะเปิดเทอมมาเจอกันหน้ากันอีกเมื่อไหร่ อย่างไรก็ฝากให้นักเรียนนะคะดูไว้ด้วยนะแล้วเจอกันวันจันทร์เพื่อสอบพรุ่งนี้นะคะเพื่อสอบอ่านหนังสือด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ